อู้ กองทัพ G-Man เอาแล้วกองทัพพันธมิตรมาแล้วทุกคน จะสู้จริงเหรอ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet จักรวาลหลักจากช่องคุณ DaFuqBoom ตอนนี้มีการปล่อย EP ที่ 67 part ที่ 4 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนตัวผมคิดว่ามันควรจะจบตั้งแต่ part ที่ 3 แล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นนอกจาก Titan Cinema Man ออกมาแล้ว แต่เมื่อมี part ที่ 4 เดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อยว่าทางด้านของคุณ DaFuqBoom มีอะไรซ่อนเอาไว้อีกหรือเปล่านั่นเองครับ ในคลิปนี้หลังจากที่เราทำ reaction part ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาย้อนดูนะ ตอนที่ 67 part 1 part 2 part 3 และ part 4 แบบรวดเดียวในช่วงท้ายคลิปกันด้วยนะฮะ ว่ามีเรื่องราวมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้กันบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนผมพร้อมละ EP ที่ 67 part ที่ 4 อันนี้ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดูดิมันมีแต่โครงเหล็กเว้ย มันไม่น่าจะใช่ตัวจริงนะในความรู้สึกผมอะ เอ้ยลุกขึ้นมาได้แล้ว Titan Cameraman กับ Titan Speakerman พี่ใหญ่เก็บเลนมาให้ว่ะพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เหมือนเขาพูดอะไรสักอย่าง อะไรอะ อู้ กองทัพ G-Man อันนี้คือตัวปลอมหลายตัวมากแล้วเลยตัวจริงวะเจ๊ดแบบไอเดจอนวะ เอาไงโอ้โหแล้วดูดิช็อตไปทั้งตัวอาวุธก็ไม่มี จะสู้จริงเหรอ เฮ้ย Secret Agent คุณ DaFuqBoom นี่ไง ไอตัวจริงมันอยู่นี่ไงทุกคน ชัดเจนเลย หวังว่ามันจะใช่ตัวจริงนะอุ้ย โหแม่งเกือบไม่รอด อุ้ยเราจะไม่ก็แม่ช่วยไว้เอาแล้วกองทัพพันธมิตรมาแล้วทุกคน โอ้จะไม่ไหวอ่ะ อีกคนนึงเร็ว โอ้ย เอ้า ลา speaker man ตายว่ะทุกคน เอานี่คิริโตะเหรอ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ camera man ทั่วไป เอาละเหมือนเข้ามาในฐานได้แล้วนะ Skibidi Skibidi อันนี้คือฐานของพวก Skibidi เหรอเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP ที่ 67 part ที่ 4 ฮะบอกเลยว่าเนื้อเรื่องยังคงเข้มข้นและก็ดุเดือดอีกเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันก่อนนะว่าทางด้านของ part ที่ 4 มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเมื่อเริ่ม EP ที่ 67 part 4 มาจะเป็นฉากต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วที่ Titan TV Man กำลังเผาหัว Scientist Skibidi Toilet ด้วยเพลิงโลกันกลางอก โดย Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้ แม้ร่างกายจะบอบช้ำแบบสุดๆ ซึ่งฉากนี้ Titan TV Man ก็ได้ส่งเลนส์กรองแสงอันใหม่ให้ Titan Cameraman ใส่แทนอันที่ Scientist Skibidi Toilet ทำลายทิ้งไป โดยตัวเลนส์กรองแสงก็จะเหมือนกับที่ POV Cameraman ใช้ป้องกันรังสีจากจอทีวีเลย จากนั้น Titan Speakerman ก็โบกมือทักทายพี่เบิ้ม แต่ Titan TV Man กลับพูดว่า Don't stab me หรือที่แปลว่าอย่าแทงฉันอีกนะ บางคนก็ฟังออกว่า no stabbing ที่แปลว่าอย่าแทง ซึ่งพี่เบิ้ม Titan TV Man น่าจะหลอนจากการโดนแทงจอแตกใน EP ที่ 47 มาแน่ๆฮะ แต่ก็มีบางคนนะที่ก็ฟังออกมาว่า no slumber ที่แปลออกมาว่ายังพักไม่ได้ เอาตรงผมว่ามันอยู่ที่คนฟังแหละฮะ ด้วยความที่เสียงมันไม่ได้ชัดไม่ได้เคลียร์แบบคนที่พูดกัน การได้ยินมันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างฮะ จากนั้นก็กำลัง Skibidi Toilet ก็โผล่ขึ้นมาอีกชุดใหญ่ประกอบไปด้วย G-Man Toilet ร่างอัปเกรดที่ตอนนี้พี่แกมีปืนเลเซอร์ถึง 11 กระบอก ซึ่งมากกว่า G-Man Toilet ใน part ที่ 3 ที่บินหนีออกไป แล้วก็มี G-Man เครื่องบินรบ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ฮะ แล้วก็ยังมี G-Man Toilet Jetpack Buzzsaw ตามมาด้วยลูกสมุนอีกนิดหน่อย ซึ่งเอาจริงๆนะ G-Man ทั้ง 3 ตัวนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันคือตัวจริง หรือทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นตัวปลอมทั้งหมดเลยก็ได้ฮะ และเมื่อ Titan TV Man เห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้าครับ ชักดาบเอเนจอนแล้วก็พุ่งเข้าใส่อย่างไว เดี๋ยวผมขอย้อนกลับมานิดนึงนะ ตอนที่ทางด้านของ Titan TV Man ชักดาบออกมาเนี่ย หน้าจอของเขาแต่ละจอเนี่ยมีการแสดงใบหน้าที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ บางจอก็ทำหน้าเฉยๆ บางจอก็ทำหน้ายิ้ม มีหน้าโกรธด้วย แล้วก็มีหน้าตะมุตะมิอีกด้วยนั่นเองฮะ เหมือนพี่แกนี่จะมีหลายอารมณ์อยู่เหมือนกัน เดาใจแกแทบไม่ถูกเลยฮะ ส่วน Titan Speaker Man กับ Titan Cameraman ที่ร่างกายไม่พร้อมรบ แต่การที่จะทิ้งให้พี่เบิ้ม Titan TV Man สู้แต่เพียงลำพัง มันก็คงจะดูใจดำเกินไป ทั้งคู่จึงรีบเดินตาม Titan TV Man ไปจัดการพวก Skibidi Toilet จากนั้นหน้าจอ POV Cameraman ที่กำลังบันทึกเหตุการณ์อยู่ ก็ได้มีสัญญาณแทรกขึ้นมาบนหน้าจอ แล้วเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือ Secret Agent หรือคุณ DaFuqBoom โดยมีข้อความส่งมาว่า look to the left หรือให้ POV Cameraman มองไปด้านซ้าย และเมื่อ POV Cameraman หันไปก็เจอกับ Scientist Skibidi Toilet ซึ่งผมคาดว่านี่อาจจะเป็นทางด้านของด็อกเตอร์ตัวจริง โดยตัวของเขาจะมีขาคล้ายแมงมุมพร้อมกับติด jetpack ไว้ด้านหลัง แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือด็อกเตอร์มันออกมาจากไหน มันออกมาจากตัวปลอมที่เพิ่งตายไป หรือออกมาจากฐานบัญชาการด้านหลัง โดยผมว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ด็อกเตอร์มันจะเป็นคนควบคุม Scientist ตัวปลอมที่อยู่ด้านใน คราวนี้เมื่อด็อกเตอร์เห็น POV Cameraman ก็ยิงปืนเลเซอร์ใส่ ก่อนที่ POV Cameraman จะใช้ปืน RPG ยิงสวนกลับมา จน Scientist Skibidi Toilet ต้องบินหนีกลับฐานทัพของตัวเอง POV Cameraman เห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้าฮะรีบพุ่ง jetpack ตามมาอย่างไว แต่ประตูที่มันกำลังจะปิดก็ได้กระแทกเขาจนล้มลง และเมื่อ POV Cameraman หันกลับมามองด้านหลังก็เห็นกับ Large Speaker Man กำลังยกประตูค้างเอาไว้ เพื่อให้กองกำลังกลุ่มอาริอันเนี่ยเข้ามาด้านในได้ นอกจากที่เราเห็นกลุ่มพันธมิตรพยายามที่จะเข้ามาด้านในแล้ว เรายังได้เห็น G-Man Toilet ร่างอัปเกรดยิงปืนเลเซอร์ 11 กระบอกใส่ใครอยู่สักคนหนึ่ง และแล้วเราก็ได้เห็น Plunger Cameraman วิ่งแบบสุดกำลังจนเกือบเข้ามาในฐานแทบไม่ทัน โดยฉากนี้ก็สามารถตอบคำถามน้องๆหลายคนได้แล้วนะฮะว่าคิริโตะหรือ Plunger Cameraman นั้นตายไปแล้วหรือยัง และเมื่อ Plunger Cameraman เข้ามาด้านในได้แล้ว เราก็จะเห็นกับ Large Speaker Man ต้องสังเวยร่างกายตัวเองให้กับประตูที่เลื่อนลงมาฮะ จากนั้นก็มี Camera Man เอาอาวุธคู่ใจไปคืนให้กับ Plunger Cameraman โดยสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนั่นก็คือช่วงขาของคิริโตะนั้นถูกสร้างมาจากเหล็ก ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการซ่อมร่างที่ขาดครึ่งใน EP ที่ 57 หรือเปล่า และในฉากนี้เราก็จะเห็นทางด้านของกลุ่มอาริอันเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่เข้าไปยังฐานของพวกชักโครกได้ และแบบนี้พวกเขาจะสู้ไหวจริง ๆ หรือเปล่า และนั่นก็คือบทสรุปใน EP ที่ 67 part 4 ฮะ ไม่รู้ว่าต่อจากนี้เนี่ยทางด้านของกลุ่มอาริอันเนี่ยจะสามารถกวาดล้าง Skibidi Toilet ทั้งหมดได้หรือเปล่า และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปครับว่าเราจะมาย้อนดูกันใน EP 67 part 1 part 2 part 3 และ part 4 แบบรวดเดียวเลย จะได้มีการทบทวนไปด้วยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างฮะ มาทุกคนมาย้อนรำลึกความหลัง EP ที่ 67 เริ่มตั้งแต่ part 1 นะ 1 2 3 4 ครับ ซึ่งจากสถานการณ์เนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะจบง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวได้มี part 5 part 6 part 7 ไม่รู้จะมีกี่ part เหมือนกันนะ อันเนี้ยจากที่เราดู part ที่ 4 จบแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนกลุ่มอาริอันกำลังเข้าไปบุกยึดพวกฐาน Skibidi หรือเปล่า หรือว่าประมาณว่ากวาดล้างอ่ะ ส่วนพวกหัวชักโครกก็พยายามขัดขวางนะ ไม่ให้พวกอาริอันเนี่ยเข้าไปได้ครับ เนี่ยประตูนะข้างหน้านะ ใช่ไหมใช่อันเดียวกับที่เราเห็นปะโห อันนี้คือแบบ โดนแทงเข้าไปที่อกยังสู้อ่ะ แต่เอาเข้าจริงอ่ะไอ้พวก Skibidi อ่ะมันก็มีวิวัฒน์ค่อนข้างเยอะนะทุกคน แบบว่าเอาถังพิษมาใส่ เอาเลื่อยมาใส่ เอาลำโพงมาใส่อะไรเงี้ย โอ้ฉากนี้แบบ จำได้เลยว่าตอนที่มาที่เฮลั่นเลยแบบว่า เฮ้ยแบบพี่ใหญ่ไม่ตายเงี้ย แล้วดูดิแบบว่า ดึงแบบเลื่อยมาใส่แขนแบบง่ายๆเลยอ่ะ สงสัยมาเฟียว่ะ <laughs> คือแม่งโดนตบอยู่คนเดียวโดนตบหน้าอยู่คนเดียวอ่ะ เนี่ยไปหาเขาโดนตบอีกแล้ว <laughs> ดูกี่ทีก็ชอบด็อกเตอร์ดิ อันนี้คือผมจับมาตัดต่อแล้วนะครับ เอามาเรียงกันแบบว่า ให้เส้นเรื่องมันเรียงแบบต่อเนื่องกัน4 part แล้วนะครับ ยิ้มแบบมีเลสในผมมาแม่งเอะใจตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ใครไปย้อนดู react ได้เลยนะ ผมบอกว่า เฮ้ย มันตัวจริงเหรอวะด็อกเตอร์อ่ะ ผมแบบพูดตั้งแต่คราวที่แล้วละ โอ้แต่ผมชอบร่างของ Titan Cameraman ที่แบบมีเลื่อยอยู่ในมือนะ ยิงปืนสัตว์พิษ หมดอะอาวุธไม่เหลือแล้วอะ Titan Speakerman อะ แล้วถ้าได้ของแบบ แกพลังงานมันยิงแสงได้ตั้งนานแล้วแต่เขาก็ไม่เคยยิงนะ เพิ่งจะมายิงนี่แหละ ไอ้ Titan Speakerman กิสทอยเลตเอ้ย ไม่ใช่ดิ คิริโตะ Plunger Cameraman อันนี้โดน Sonic Wave ใช่ไหมแบบ ไม่เคลื่อนที่ ทางด้านของพันเจอร์ camera man ก็ยังไม่ตายครับจาก EP ที่ 4 ที่เราเห็นนะ G-Man ร่างเนี้ยเขาบอกว่าเป็นร่าง 4.0 ใช่ไหม แต่ผมว่ามันก็เป็นตัวปลอมอยู่ดีอะ เนี่ยฉากเนี้ย ฉากเรียกน้ำตาจากใครหลายคน เอาเลื่อยปาดคอตัวเองแล้วก็จบดื้อๆอะตอนนั้นอะ ปล่อยให้คาใจ พอ part 3มาเนี่ย อย่างหล่อผมจะบอกว่า titan speaker man เป็นเหมือนคนปิดทองหลังพระเหมือนกันนะ ต่อย เหมือนมีแต่คนชมแบบว่า titan cinema Man อะจนลืมว่า ถ้าไม่ได้ titan speaker man อะ titan camera man ตายไปแล้วนะ อันนี้พูดเรื่องจริง ไอ้ด็อกเตอร์ขำไอ้ด็อกเตอร์กับจีแมนขำ อันนี้แม่งให้เครดิตน้องๆเลยอะแบบว่า POV camera man จะเอาบาซูก้ามายิงอะผมไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลยนะ มาแล้ว เปิดตัวมาอย่างเท่ ผมก็ยังไม่ได้แปลนะว่าเขาพูดว่าอะไรอะไอตัว titan cinema Man บางคนเรียกว่า titan TV man บางคนเรียกว่า cinema titan อันเนี้ยมันก็คือตัวเดียวกันนะ เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าตัวเดียวกัน โอ้โหแต่มาช็อตนี้คือเท่จัดอะ เท่มากอะคือแบบเดินออกมาจากควันแล้วแบบมีสายฟ้ามีประกายอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรเท่ เท่จัด โอ้โหแล้วเผาไป นี่แกพลังงานกลางอกนะทุกคนมันเท่มากนะแบบเหมือนไอออนแมนอะจุ๊บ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 ออกมา มันต่างจากแบบ พวก titan camera man นะ โบโบ หน้าโบไปเลย แล้ว part 3ก็จบตรงนี้ แล้วก็มาต่อ part 4ตรงนี้ ดูทางด้านของ titan camera man ดิยังช็อตอยู่ทั้งตัวเลย สวัสดี เขาหลังแกอย่ามาแทงหน้าฉันอีกนะ <laughs> โคตรจี้อ่ะ เนี่ย G-Man อ่ะมันตัวใหม่นะทุกคนมันน่าจะเป็นร่างโคลนทั้งหมดอ่ะในความรู้สึกผมนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นร่างโคลนทั้งหมดไม่น่าจะมีร่างจริงอ่ะ โอ้ยอย่างรอ แต่ถ้าจะมีแบบว่า กูสู้ก็ได้วะไม่มีทางเลือก คุณ DaFuqBoom เนี่ยมันน่าจะ control ทางด้านของร่างปลอมอยู่ในความรู้สึกผมนะในความคิดผมอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวที่ control ไอตัวร่างปลอมอ่ะ โอ้โหแล้วดูช็อตนี้ ชนเข้าไปอย่างจังอ่ะ ถ้าไม่งั้นน่าจะตามด็อกเตอร์ได้ทันในความรู้สึกผม เฉดมาแล้วว่ะ ไม่ไหวอ่ะมันหนักเกิน แบะ สังเวยด้วยลาร์ค speaker man แล้วก็พวกทางด้านของกลุ่มอาริอันเนี่ยก็เข้ามาข้างในได้แล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องมาดูแหละว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะ ผมว่าไม่จบอ่ะ part 4ไงไม่จบเดี๋ยวต้องมี part 5เชื่อผมสิ part 5มาแน่ แล้วก็จบเรียบร้อยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีสมมุติฐานมีทฤษฎีหรือว่าคิดว่าเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยก่อนจะลากันไปนะฝากนิดนึงครับฝากกันกดไลค์ฝากกันกดแชร์ฝากกันกดติดตามหน่อยฮะส่วนใหญ่ดูแต่ไม่ได้กดติดตามนะยังไงรบกวนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ